สำหรับชนเผ่าผู้ไทยบ้านโพนของเรา แต่ก่อนเคยอาศัยอยู่ทางตอนเหนือของประเทศลาว และชาวผู้ไทยบ้านโพนนั้น มีวัฒนธรรมสืบเนื่องมา ก็มีแม่น้ำโขงก็คือจะมีพญานาค พญานาคนั้นนำมาอยู่ในลายแพรวาของเรา เอกลักษณ์เด่นคือพญานาคหัวหย่อนและอีกทั้ง ห้าสิบเก้า ลาย ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาจากวัฒนธรรมการดำรงชีวิตของคนในชุมชนเผ่าผู้ไทยของเราด้วย สำหรับชนเผ่าผู้ไทยของเรานั้น มีสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆ คือสวนพุทราหวาน เครื่องจักสาน ศูนย์วัฒนธรรมผู้ไทย การทอผ้าไหมแพรวา ก็จะพาไปนมัสการเจดีย์หลวงปู่เขียนที่วัดรังสีปริวันก่อนเลยค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่นักท่องเที่ยวค่ะ ลำดับที่สองเราจะพามาณที่นี้เลยค่ะ ศูนย์วัฒนธรรมผู้ไทย มาดูการทอผ้าไหมแพรวาอย่างใกล้ชิด การเลี้ยงหม่อน ทำยังไงให้มันได้เส้นไหมออกมา การสาวไหม และการผลิตอีกมากมายค่ะ เรานั้นยังมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ มีผ้าไหมแพรวาสวยงาม ลายพิเศษ ลายนาคหลายหลายลาย ซึ่งต้องผ่านการทออย่างละเอียด ซึ่งถ้าใครไม่ชำนาญจริงๆ ก็จะไม่ได้ผืนผ้าที่สวยงามได้ พระราชินีนั้นก็ได้เสด็จมาเยือนชนเผ่าผู้ไทยของเรา และก็เป็นครั้งแรกที่เราได้นำสินค้าของเราคือผ้าไหมแพรวาส่งขายค่ะ เครื่องแต่งกายของเรานะคะหลักๆเลยคือชุดผู้ไทยมันก็จะเป็นเสื้อแขบที่ดิฉันได้ใส่อยู่ แล้วก็ผ้าสบายผ้าแพรวานะคะ แพรมนผ้ามัดผมนะคะ ก็จะใช้เป็นเครื่องประดับตกแต่งในเวลามีงานบุญ งานประเพณี แล้วก็รวมถึงงานบุญบั้งไฟด้วยค่ะ มาท่องเที่ยวแล้วก็ต้องการที่จะค้างคืน เราก็มีโฮมสเตย์นะคะ โฮมสเตย์ของเรานะคะ ก็จะมีทั้งโฮมสเตย์ที่ได้บรรยากาศที่ดี แล้วก็ได้บรรยากาศที่ไฮโซนิดนึง แต่ก็ไม่ขาดวัฒนธรรมอันเป็นคุณคุณค่าของชนเผ่าผู้ไทยของเราค่ะ ชนเผ่าผู้ไทยของเรานะคะ ก็ยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่จะขาดไม่ได้เลย ก็คือฟ้อนรำให้นักท่องเที่ยวชมค่ะ อาหารการกินต่างๆของชนเผ่าของเรานั้น จะแตกต่างกับชนเผ่าอื่น ไม่มากก็น้อยเท่าที่ควร อาหารหลักของเราคือ แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้นะคะ หาได้ในบ้านของเรานี้ มันจะมีรสชาติแตกต่างจากทางอื่นๆค่ะ แล้วก็จะเป็นเออสาลีห่อกาบนะคะ แล้วก็บวชกล้วย บวชกล้วยในภาษากลางเขาก็เรียกว่ากล้วยบวชชีนะคะ ก็ไม่ต้องงงกันนะคะ เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ เพราะมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ และความสมานฉันท์ของชนเผ่าผู้ไทย ในการดำรงชีวิต ฝากบ้านโพนเอาไว้ในใจทุกๆท่านด้วยนะคะ
เชิญมาเที่ยวบ้านโพนผู้ไทย ผ้าไหมแพรวา ราชินีแห่งไหม